สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงสนใจรับบริการทางด้านไหนปรึกษาซิลได้เลยนะคะ
พอดีดิฉันกับเพื่อนนะคะเป็นสิวอุดตันสิวหัวดำแล้วก็สิวไม่มีหัวเต็มไปหมดเลยค่ะ
ส่วนพี่อะน้องมีทั้งสิวหัวหนองสิวอุดตันพี่เครียดมากพี่ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ขั้นตอนการรักษาสิวขั้นตอนแรกจะเป็นการกดนะคะพวกสิวอุดตันหัวเปิดหรือหัวปิดเนี่ยทางเรากดออกให้คุณลูกค้าได้แต่ถ้าเป็นสิวอักเสบรุนแรงสิวมีหนองที่คุณลูกค้าเป็นทางเราจะมีการฉีดร่วมด้วยค่ะเพราะการกดมันจะทำให้อักเสบมากกว่าเดิมนะคะแต่ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการมาร์กหน้าเพื่อลดการอักเสบของสิวแล้วก็ลดรอยแดงจากการกดสิวค่ะแต่ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการฉายแสงมันจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น ลดการอักเสบของสิวแล้วก็ลดรอยแดงรอยดำจากการกดสิวรวมถึงเป็นการฆ่าเชื้อด้วยค่ะ
โอเคค่ะพี่ตกลงทำคอร์สนี้แล้วพี่ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เหรอคะ
โดยปกติแล้วถ้าจะให้เห็นผลนะคะก็เป็นอาทิตย์ละครั้งค่ะแต่ถ้ากด2-3ครั้งจะรู้เลยว่าหน้าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆก็จะมา2สัปดาห์ครั้งมากดทีพอค่ะ
โอเคค่ะงั้นพี่เอาตามที่น้องแนะนำเลยค่ะเริ่มวันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เป็นผู้เชี่ยวชาญพลอยเป็นทำการรักษาให้ส่วนขั้นตอนหัตถการการ ฉีดสิวจะเป็นแพทย์หญิงติ๊กนะคะเดี๋ยวเริ่มทำวันนี้เลยคุณลูกค้าท่านไหนจะเริ่มคนแรกดีคะ
มุกเดี๋ยวแกทำก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้
ได้ค่ะดิฉันก่อนเลย
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะค่ะ
สวัสดีค่ะผู้เชี่ยวชาญ
ขอดูหน่อยนะ เดี๋ยวนี้เราจะกดสิวกันนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าเจ็บตรงไหน หรือกดแล้วทนไม่ไหว ยกมือบอกได้เลยนะคะ ขออนุญาตเก็บผมหน่อยนะ จะเริ่มแล้วนะคะ ทนไม่ไหวบอกได้นะคะ สิวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร์กหน้าให้นะคะ มาร์กหน้ากันนะคะ นิดนึงเนาะ รอประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญไปเรียกนะคะ เทียวนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดหน้าออกหน่อยนะคะ การฉายแสงนะคะ จะอยู่ ขั้นตอนนี้จะอยู่ประมาณ 30 นาที ลูกค้างีบได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวลูกค้านั่งรอด้านนอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนแนะนำวิธีการดูแล หน้าล้างหน้ายังไง ดูแลหน้ายังไงนะคะ ด้านหน้าได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องคะ เดี๋ยวเรียกลูกค้าคิวต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีสิวที่ไม่มีหัวด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะกดสิวกันนะคะวันนี้ ถ้าลูกค้าเจ็บตรงไหนหรือว่าทนไม่ไหวลูกค้ายกมือบอกได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
สิวของลูกค้าเนี่ยมีการอักเสบนูนแดงไม่มีหัว มันจะทำให้เป็นหนองด้านในนะคะ อาจจะไม่สามารถกดได้ เดี๋ยวจะให้คุณหมอนะคะมาฉีดสิวให้ลูกค้าเนาะ
ได้ค่ะ
ขอกดสิวหน่อยนะคะ ไม่ไหวยกมือบอกได้เลยนะคะ ค่ะ นี้กดสิวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณหมอติ๊กจะเข้ามาฉีดสิวให้ลูกค้านะคะ
สวัสดีหมอจะทำการฉีดสิวเพื่อลดการอักเสบให้ ลูกค้านะคะ
ค่ะ
ผู้ช่วยพลอยเตรียมคาโนโลนให้หมอหน่อยสิคะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหมอจะเริ่มการฉีดสิวให้แล้วนะคะ เจ็บไหมหมอจะเบาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการมาร์กหน้าลด การอักเสบนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้าให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ฉายแสงนิดนึงนะคะ แล้วค่ะรอด้านหน้าได้เลยนะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำการล้างหน้าการดูแลรักษาหน้าระหว่างนี้นะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะแนะนำวิธีการดูแลรักษาหน้านะคะ คือควรล้างหน้าให้สะอาดนะคะ และลดการแต่งหน้าจัดค่ะ เปลี่ยนจากการแต่งหน้าจัดเยอะๆนะคะ เป็นการทาครีมกันแดดเยอะๆเอาค่ะ และควรหลีกเลี่ยงครีมจากสารสเตียรอยด์นะคะ แนะนำให้เป็นยาแต้มสิวที่มีส่วนผสมของ AHA ค่ะ เพื่อทำให้กดสิวง่ายขึ้นนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เจ็บอีกด้วยค่ะ
อาบน้ำเสร็จละ เช็ดหน้าก่อน
จะว่าไปหน้าฉันก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย
ทาครีมกันดีกว่า เสร็จแล้วนอนได้ โอ้ยอาบน้ำเสร็จละ มาทาครีมที่คุณหมอแนะนำดีกว่า
ทำไมยิ่งทาครีมที่หมอแนะนำหน้าฉันถึงไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย
ไปดูครีมใน TikTok มาทาบ้างดีกว่า หูยตัวนี้เขาเคลมว่า3 วันสิวหายและหน้ากระจ่างใสมาก แต่ว่ามีประหลอด แต่ว่ามันทำให้สิวหายไปหมดเลยนะ ฉันสั่งมันเลย กดสั่งมันเลย ค่าส่งฉันยอมจ่าย เรียบร้อย ในที่สุดครีมที่ฉันสั่งไว้ก็มาส่งแล้ว เราจะเริ่มทาครีมที่ฉันสั่งไปกัน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ดีใจอ่ะ ฉันจะได้สิวหายแล้ว
แต้มเยอะๆเลยตรงที่มีสิวน่ะ กลิ่นหอมมาก
ผูกอะไรนะ ผูกอะไรนะหา หน้าฉันทำไมเป็นแบบนี้ ไอ้คลินิกบ้า เจอแน่ นี่แกรักษาบ้าบออะไรกันทำไมหน้าฉันถึงไม่ดีขึ้นเลย
ใจเย็นก่อนนะคะคุณผู้หญิง เชิญทางนี้ดีกว่านะคะ เรามาคุยกันดีกว่าว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
แกใจเย็นๆก่อนนะฮึบฮึบนั่นแหละ
โอ๊ยหงุดหงิดชะมัด นั้นก็พูดมาทำไมหน้าฉันถึงไม่ดีขึ้นอีก
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้หญิงได้ทำอะไรมาหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ไม่ได้มาตรฐานและนอกเหนือจากคำแนะนำจากหมอหรือแพทย์หรือเปล่าคะ
มันก็มีบ้างแหละ นี่ตัวเด่นตัวดัง TikTok เขาเคลมว่า3-7 วันมันจะทำให้สิวของฉันหายไปหมดเกลี้ยง
แกมันไม่มีครีมตัวไหนหายใน3 วัน 7 วันเรารักษาอยู่กับทางคลินิกเราควรฟังคำแนะนำของคลินิกแกจะใช้ครีมสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง
แกก็พูดได้นี่หน้าแกหายแล้วนี่แกดูหน้าฉันมันดูได้ที่ไหนล่ะ
ก็ฉันทำตามที่คลินิกแนะนำทุกอย่างแกควรฟังคนอื่นบ้างนะโลกหมุนรอบตัวแกหรือไง
โอ๊ยเสียเวลาฉันมาก
ใจเย็นนะคะ ไหนหมอขอดูผลิตภัณฑ์หน่อย
โอ้ยฉันเปิดให้นางนี่ดูไปแล้ว ต้องเปิดให้เธอดู นี่
คุณผู้หญิงคะไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้แล้วสิวหายภายใน3-7 วันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีสารของสเตียรอยด์ถ้าใช้มากๆจะทำให้สิวอักเสบมากกว่าเดิมค่ะ หมอแนะนำให้เลี่ยงนะคะ
โอ้ยแล้วฉันต้องทำไงอะคะหมอหน้าฉันถึงจะกลับมาสวยเหมือนเดิม
งั้นเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหมอให้ผู้ช่วยพลอยเป็นคนกดสิวมาร์กหน้าและตามด้วยสายแฝง ส่วนสิวอักเสบหมอจะเป็นคนฉีดให้ค่ะ และหมอขอแนะนำให้เลี่ยงการแต่งหน้าไปก่อนนะคะ หรือถ้าจำเป็นหมอแนะนำให้แต่งหน้าเบาๆด้วยกันแดดเพื่อลดปัญหา การเกิดสิวซ้ำค่ะ
โอ้ยฉันนี่นะขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ฉันใส่อารมณ์อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้หญิง
ขอโทษแกด้วยนะมุก ที่ฉันใส่อารมณ์ใส่แกเป็นผู้ไม่ดีกับแกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะแกเดี๋ยวก็หายนะสู้ๆ
ขอบใจนะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ หน้าพี่ดีขึ้นมากเลย แทบจะไม่มีรอยอะไรแล้ว ไว้พี่จะมาทำรีวิวให้คลินิกนะคะ ว่าคลินิกนี้ทำดีจริงค่ะ ขอบคุณคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ที่ให้เรายินดีบริการค่ะ ค่ะ ไว้วันหลังพี่จะมาทำคอร์สอื่นๆอีกนะคะ ขอบคุณที่ได้บริการคุณผู้หญิงนะคะ ค่ะ
การแก้ไขปัญหาให้กับผู้รับบริการให้เกิดความขัดแย้งน้อยที่สุด เมื่อผู้รับบริการเข้ารับบริการจนจบคอร์สแล้ว แต่ไม่เห็นผลตามที่คลินิกได้อ้างไว้ 1. รับฟังและยอมรับความรู้สึกของผู้รับบริการ แสดงความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้รับบริการที่ไม่เห็นผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ รับฟังข้อกังวลและความผิดหวังของผู้รับบริการอย่างตั้งใจ หลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือปฏิเสธความรู้สึกของผู้รับบริการ 2. ตรวจสอบข้อมูลและประเมินสถานการณ์ ตรวจสอบบันทึกการรักษาและประวัติการเข้ารับบริการของผู้รับบริการ ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินความคืบหน้าของการรักษา พิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลต่อผลลัพธ์ เช่น การปฏิบัติตามคำแนะนำในการดูแลตนเอง 3. หาทางเลือกในการแก้ไขปัญหา หากการประเมินพบว่าการรักษาไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง อาจพิจารณาทางเลือกอื่น ๆ เช่น ปรับเปลี่ยนแผนการรักษา แนะนำการรักษาเสริม คืนเงินบางส่วนหรือทั้งหมด หากการประเมินพบว่าผู้รับบริการไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำในการดูแลตนเอง อาจให้คำแนะนำและการสนับสนุนเพิ่มเติม 4. สื่อสารกับผู้รับบริการอย่างชัดเจน อธิบายผลการประเมินและทางเลือกในการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจน ตอบคำถามและข้อกังวลของผู้รับบริการอย่างตรงไปตรงมา แสดงความจริงใจและความเต็มใจที่จะช่วยเหลือ 5. ติดตามผลและให้การสนับสนุน ติดตามผลกับผู้รับบริการเป็นระยะเพื่อตรวจสอบความคืบหน้า ให้การสนับสนุนและคำแนะนำอย่างต่อเนื่องหากจำเป็น และแสดงความขอบคุณสำหรับความอดทนและความร่วมมือของผู้รับบริการ การทำตามขั้นตอนการรักษาปัญหาเหล่านี้ จะช่วยให้คลินิกสามารถรักษาความสัมพันธ์อันดีกับผู้รับบริการ ช่วยลดความขัดแย้งและยังรักษาชื่อเสียงในทางอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ